วันนี้เราจะไปเมือง Takaoka แผนของวันนี้เราจะไปชมความงดงามของวัดที่สวยระดับสมบัติชาติ ชมพระพุทธรูปยักษ์แห่งเมือง Takaoka แวะสวนโดเรมอน จากนั้นเราจะไปกินข้าวที่ตลาดปลาชินมินาโตะ และปิดท้ายด้วยวิวทะเล ชายฝั่ง อามาฮาราชิ
ต่อไปเรากำลังจะไปเดินทางจากโทยามะนะครับ
พูดเก่งมากเมื่อวาน
ไปที่วัดซุยริวจินะครับ ซึ่งวัดซุยริวจินั้นก็คือตัดไปที่วิกิพีเดียครับ
ครับ
โอเคไปขึ้นวิกินะ โอเคจบ
ไม่ขึ้นนะเสียเวลา
อ่ะ
เดี๋ยวอ่านบรรทัดสุดท้ายให้ฟังในสำเนียงวี
รูปวัดอยู่ฝั่งไหนนะ
ถ้าเวลาเหลือ และไม่เบื่อทะเลก็แวะได้
นี่วันนี้คนนี้เป็นคนขับของเราครับ
ไม่ดูชื่อ
นี่เรากำลังรอไฟแดงอยู่นะครับนี่ดูครับ Google Map 1อันที่ 1 นะครับ
มีมันเหลือขีดเดียวแล้วนะตรงทาง
อันที่ 1อันที่2นะครับ แล้วก็อันที่3อยู่ตรงนี้ครับ3อันจะหลงก็ให้มันรู้ไปนะครับ
เพื่อนร่วมทริป
เพื่อนร่วมทริปของเรา เดินทางไปกับเราด้วยกันนะครับ
เราก็อยู่ที่ปราสาททุกวันวันแรกไม่ต้องเดินก็ได้มั้ง
วันนี้แดดดีมาก วันนี้แดดดีมาก เมื่อวานนี้ฝนตกฉ่ำวันนี้ก็แดดดีแล้วทำให้เราแบบ สดชื่น สดชื่นมากวันนี้ ดูเห็นไหมเห็นไกลๆนะเห็นไกลๆนั้นจะเป็น เทือกเขาเจแปนแอลป์ อันนี้คือปราสาทนะครับ ชื่อว่าปราสาทโทยามะนะครับ เรามาแล้วเมื่อวันก่อน
รถสาธารณะที่เป็นไงครับ
รถสาธารณะที่นี่มี2แบบนะครับ มีแบบ tram แบบสมัยใหม่ อันนี้คือแบบ tram แบบสมัยใหม่เห็นไหมครับที่กำลังเข้ามานี่ ดูไฮเทคเทคโนโลยี 2,000 ปีมาก
ไม่ต้องวูเขาใส่เอฟเฟกต์ได้
อ้าวเอาใส่เอฟเฟกต์ได้
พี่บอย
ฮะ
ช่วยดูทาง
<laughs> เห็นไหมเขาให้ฉันดูทำสองอย่างไม่ได้อ่ะตรงไปแต่นั้นที่จอดอยู่รถติดไฟแดง
แล้วปัญหาว่าชอบจ้องมองกล้องอ่ะสมมติว่าอยู่ไม่มองความดูซิ
เดี๋ยวจัดไป
เข้าในนี้ พ่ออยู่แล้ว
ขับรถมาสักพักก็มาถึงเมือง Takaoka แล้วครับ
เขาแต่งสีแดงมาเพื่อถ่ายกะ เสานี้เสาโทริ
เสาแดง เสา
นี่วีเลี้ยวก่อนใช่ปะล่ะ
แมปมันแน่มาทำไมตรงนี้
เสียใจค่ะ
ทำไมเยอะเชียว ตอนนี้เราอยู่ที่วัดซุยเรียวจิก่อนจะเข้าแล้วก็ซื้อตั๋วก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอามาคืน ก็อธิบายอยู่นะเราก็
วัดโบราณอายุกว่า 350 ปี ที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติสำคัญของชาติญี่ปุ่น ที่นี่เป็นวัดนิกายเซน และสิ่งที่โดดเด่นสุดๆ คือการวางผังเมืองแบบสมมาตร มองจากด้านหน้าจะเห็นว่าอาคารทุกหลังถูกจัดวางเรียงเป็นแนวตรงเป๊ะๆ ทั้งหลังคา ลายสลัก เสาไม้สนทุกต้น คือใช้ช่างฝีมือระดับเทพยุคเอโดะเลยครับ บรรยากาศภายในวัดเงียบสงบ รายล้อมด้วยสนามหญ้ากว้างขวาง เหมาะสำหรับการเดินเล่น และสัมผัสความสงบของจิตใจ บอกเลยว่าถ้าใครที่ชอบวัดเงียบสงบไม่พลุกพล่าน แต่มีความงดงามในแบบญี่ปุ่นแท้ๆ ที่นี่คือหนึ่งในวัดที่ไม่ควรพลาดเลยครับ
เออเมืองตรงนี้สวยเนอะ
ซอยใหญ่
อืม
เออยังพอน่ารักน่ารักบ้างมีสีบ้าง ฝนไม่ตกเหรอที่เนี้ย
อืม
ไม่ใช่ ที่อีกาหรือเปล่า ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเมือง takaoka ที่นี่คือสวนสาธารณะทาคาโอกะโคโจนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเบญจสิริ
อีกแล้วมาอีกแล้วทำไมมาบ่อยจังสวนเบญเนี่ย
นี่สวนอะไรนะ takaoka ปาร์ค
น่าจะใช่ น่าจะเป็นชื่อเมืองสวนประจำเมือง
สวนประจำเมืองเมืองที่เมือง
คนดูจะได้อะไรประโยชน์จากการที่เราพูดเลย
ที่นี่
ต้องการให้บันทึกไงไม่ใช่มันมากมันบ่น
ใช่ แล้วก็บอกว่ามี
บ่น
แฟนเขาก็อยู่ตรง
แต่
แล้วก็บอกว่ามีแต่ป่ามีแต่เขามีแต่อะไรเดี๋ยววิ่งขึ้นไปแล้วคนแรกเลยน่ะ
นี้ด้วย
นู่นไปนู่นแล้ว แม้ตอนนี้จะไม่เหลือตัวปราสาทแล้ว แต่ที่นี่ก็คือพื้นที่เดิมของปราสาท takaoka ในยุคเอโดะซึ่งเคยเป็นหนึ่งในปราสาทที่สำคัญของภูมิภาคโทโฮคุ ปัจจุบันตัวปราสาทได้ถูกรื้อถอน แต่พื้นที่โดยรอบได้กลายมาเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีทั้งคูน้ำ โบราณสถาน และต้นไม้อายุกว่า100 ปี ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างตอนนี้ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดชมซากุระที่สวยของจังหวัดโทยามะเลยครับ ระหว่างเดินจะได้กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาเบาๆ อากาศสดชื่น เสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล บรรยากาศดีมาก เหมาะมากเลยครับสำหรับใครที่อยากได้โมเมนต์แบบช้าๆ นั่งชิลๆ ปิกนิก หรือถ่ายรูป มีคนมาออกกำลังกายด้วย ใกล้ๆกับสวนทาคาโอกะโคโจ ก็จะมีพระใหญ่แห่งทาคาโอกะ สามารถเดินมาได้ ใช้เวลาเดินประมาณ 5-10 นาทีจากสวน ที่นี่คือทาคาโอกะไดบุสึได้รับฉายาว่าเป็น1ใน 3 ไดบุสึที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่น ร่วมกับพระใหญ่เมืองนาราและคามาคุระเลยนะครับ ถ้าเดินเที่ยวในเมือง แล้วอยากได้ความรู้สึกสงบๆแนะนำให้แวะมาไหว้พระที่นี่สักนิดสูดอากาศลึกๆ เหมือนได้ชาร์จพลังให้ตัวเองไปในตัวเลยครับ หลังจากนั้นเราขับรถมาอีก 10 นาทีก็มาถึงสวน takaoka โอโตจิโนโมริพาร์คหรือที่หลายๆคนเรียกว่าสวนโดเรมอนสวนนี้ตั้งอยู่ในเมืองทาคาโอกะซึ่งเป็นบ้านเกิดของอาจารย์ฟูจิโกะ เอฟ ฟูจิโอะผู้เขียนการ์ตูนโดราเอมอนนั่นเองครับ ว่าลมเย็นนะ ลมเย็นดีนะพอเดินเข้ามาจะเจอกับโซนยอดฮิตที่ต้องแวะถ่ายรูปคือสนามเด็กเล่นโดราเอมอนที่มีรูปปั้นตัวละครหลักครบเลยทั้งโดราเอมอนโนบิตะชิซุกะไจแอนท์ซึเนโอะ บรรยากาศคือเหมือนหลุดเข้าไปในโลกการ์ตูนจริงๆอารมณ์เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยครับ
โอ้
นอกจากโซนโดราเอมอนแล้วส่วนนี้ยังมีลานกว้างๆบรรยากาศดีเหมาะกับการเดินเล่นชิลๆหรือจะมานั่งปิกนิกก็ได้ครับ ในโซนอาคารก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็ก มีพวกโมเดลของเล่นต่างๆ ให้เราได้เดินดูด้วยนะครับ เราใช้เวลาเดินเล่นที่สวนสักพัก เราก็ไปหาข้าวกลางวันกินกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดปลาชินมินาโตะคิโตะคิโตะ กินอาหารทะเลลอยเข้ามาทักตั้งแต่หน้าประตูเลยครับ ที่นี่ขายทั้งของสดของแห้ง มีร้านอาหารทะเลสดใหม่จากอ่าวโทยามะ มีร้านขายของฝากเยอะแยะเลยครับ มีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของขึ้นชื่อหลายอย่าง กุ้งขาว ปูหิมะแดง หรือปลาหมึกหิ่งห้อย แหมพี่บอย ถ้าเรากินที่โรงแรมไม่อิ่มเราซื้อไปกินที่บ้านต่อได้นะ
วีซื้อไปก่อน เดี๋ยวพี่ตาม
เนี่ยเหมือนกับ
หมึกกระดองนี่เอากระปุก
หมึกหิ่งห้อย
โอ้โห
หมึกหิ่งห้อย
อันนี้น่ากินเนาะแต่ว่าเอาไปทอดก่อนนะ
ตรงนู้น ไป ร้านนี้ก็มี
ตรงนี้น่าจะสะอาดค่อยมา
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Amaharashi Coast
I was just a kid when I met you, honey.
คนเพียบเลย
Working on my daydreams.
ขนาดวันจันทร์เลยเนี่ย
เป็นชายฝั่งที่เงียบสงบและมีชื่อเสียงในโทยามะ
ลองลื่นว่ะ
จุดเด่นคือวิวทะเลที่งดงาม พร้อมฉากหลังเป็นเทือกเขาทาเทยามะอันยิ่งใหญ่ ที่นี่ได้รับเลือกเป็น100วิวที่สวยที่สุดของญี่ปุ่น ชายฝั่งที่ขึ้นชื่อว่าสวยระดับตำนานของโทยามะเลยครับ ถ้ามาในวันที่ฟ้าเปิด เราจะมองเห็นเทือกเขาทาเทยามะอยู่ด้านหลัง วิวก็จะเป็นทะเลอยู่ด้านหน้า และเทือกเขาที่มีหิมะปกคลุมอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ยังเป็นจุดถ่ายภาพยอดฮิตที่ช่างภาพมือโปรและมือสมัครเล่นต้องมาเก็บภาพให้ได้เลยนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมาก เหมาะมากที่จะมานั่งพัก มีจุดถ่ายรูป จุดนั่งเล่น หรือจะมานั่งชมพระอาทิตย์ตก เราใช้เวลากันอยู่ที่นี่สักพักเลยครับ
About you and me. About love, you gon' love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. About I love you, gon' love you like summer 15. We were always living for the weekend. Painting pictures, you and me. Late night drives, music loud.
เรากำลังขับรถกลับโรงแรมใช่ ตอนนี้อยู่เมือง Takaoka นี่บรรยากาศสองข้างทาง ต้นซากุระเต็มเลย สวยมาก วันนี้อากาศดีด้วย
Hold tight, 'cause I know that we're
อีกกี่นาที
40รับได้เลยครับ ถึงแล้วเด้อปู่ เพราะว่าทำลายสมาธิคนขับมาก นี่สวยมากครับดูครับท่านผู้ชม
เราผ่านมาแล้วอ่ะมันเดินได้อะไรอ่ะ
ทางนี้เหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้มาทางนี้ เมื่อกี้ไม่ได้มาทางนี้จ้า
ไม่ได้มาทางนี้
พี่เมย์ยังพูดอยู่เลยว่าซากุระที่นี่เตี้ยสวยจังตรงเนี้ย
วาย ไม่ใช่ไม่ได้มาทางนี้
หลังจากนั้นเราก็ขับรถกลับโทยามะครับ แต่ก่อนจะถึงโทยามะ เรามีแวะช้อปปิ้งที่ GU นิดหน่อยครับ
Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms. Tell the story about you and me. About love, you gon' love you like summer 15. Hold tight, 'cause I know that we're changing, but I will be forever young in your arms.
จบแล้วครับสำหรับวันนี้กับการได้ไปชมวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบเก่าแก่ ไปเดินเล่นชมซากุระที่สวนสาธารณะ พระพุทธรูปยักษ์ที่สูงใหญ่และทรงคุณค่า สนุกกับสวนโดเรมอนที่เหมือนหลุดเข้าไปในโลกการ์ตูน ก่อนจะปิดท้ายวันด้วยวิวชายฝั่งอามาฮาราชิ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ